อดิศรแฟมิลี่นะครับและนุกกี้แฟมิลี่และบ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือนะครับผม
มีไหม
เดี๋ยวมาดูคุณลุงจัดบริเวณสถานที่นะเดี๋ยวแอดไปหาดูว่าจะมีน้ำมาอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวเอาน้ำมาเติมเพิ่มนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นี่นะครับพี่
ด้านล่างก็กระจก นะ มันดีนะ เห็นหมดเลยนะฮะ ไม่ตกใจนะ โอ้ยนะฮะ ก็
ไม่ติดข้องเขามัน ใส่มันกู้มา
พอดีแหละ คนเหนื่อยช่างเหนื่อยก็ไปคนในห้องน้ำ
ก็ตรงได้ขนาด
นะ เขาทำฝ้าหลุมฝ้าหลิมอะไรเราไม่ทำตรงบอฝ้ากระจกไปเลย
ที่สำคัญนะครับพี่เสนอไอเดียขายของในห้องน้ำด้วย
ขายของในห้องน้ำ
มีมีมีเขาไปนั่งขายอะไรรู้ไหม เขานั่งขาย ยางมัดผมพวกอะไรนะ แต่ไม่ใช่ของกินนะที่เคยไปเจอ แล้วแล้วจะมีโต๊ะนั่งมีต้นไม้ประดับ แต่จำไม่ได้ว่าเป็นจังหวัดไหนแต่
นะด้านนี้ก็กำลังตกแต่งนะ เอฟ ซี เนาะ ก็พ่อไอเดีย
ความคิดของช่างพงค่ะ
ไปทางโน้นต้องขยับให้
เอาข้างหน้า
อยากให้เรื่องครับ
ธรรมดาเลยคนตรง
คนตรงเนาะ
ตรงเป็นคนตรง
ตรงตรงสนะ
บ่มีเบี้ยว
โอเคครับโปรเจกต์ใหม่ของเรานะฮะในวันนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ
ช้างกูอยู่ไหน
โอ้
โหลุงยกช้างไปด้วย
ครับ เอาตั้งขนาดหากันบ่ เอาไว้ไว้พี่ว่าพี่
แต่ว่าฝั่งนี้ติด
นั่นบ่
ไปลุงยกเรืออะไร คลิปนี้ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่สวัสดีครับ
แต่ว่าอันนี้แน่นเลยนะ
เป็นไอเดียของช่างพงนะ
เหมือนโดนปูนเลยอ่ะ
พิจารณาไอเดียนี้ยังไงนะคะแต่ว่าไอเดียนี้ก็คือ
แต่ก็พอได้อยู่
นะก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ดีใจเนาะ มีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายก็ฝากคลิป
โอ้
เอาตัวนี้บอกเอาขาตัวนี้บอกไป
โอ เอฟ ซี ของนี้ก็มี เอฟ ซี มาหนึ่งคันรถนะครับนะ แต่ว่าเรายังไม่ถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตก่อน
มาเอาลวดนี้ไปไว้หน่อยโจ้ คนลวดเอาไปเก็บไว้นะลูก ไปไว้ใต้ปูนะ ไปไว้ใต้ปูก็ได้ ครับ ตั้งมือโอ้มันไม่เบาเอง โอ้มันทำให้โอ้โหเหมือนหนักเลย ตกใจหมดเลยว่ามันหนักขนาดนั้น
หอดบ่ลอยเมตร
สุภาพสตรีก็ หาปูนมาใส่เด้อไปหาทรายมาใส่
วัดนี่ไปเด้อ
ไปเฮ็ดงานผู้เดียวบ่ เอิ้นเอาแน่ลูกน้องนะ ลูกน้องใส่เท่านั้นเอิ้นไปแน่
เพื่อนเพิ่นไปเฮ็ดหยัง ให้เพิ่นพากขาเพิ่น
อย่างแล้วให้พักก็พักเนาะผู้เฒ่าบอกว่าพักก่อน
ไปเฮ็ด
ไปพักก่อนโอ้ทำได้อยู่ทำเนี่ยทำได้ก็
ไปเอิ้นเพิ่นมาเฮ็ดเด้
เยอะ
ใส่พี่ชายอยู่ใส่เอิญมาคอยสิให้ยกนี่
ครับ
ทรายอยู่ปูนนี่บ่ลุง ทรายอยู่ปูนนี่บ่
อะไรนะ
ทรายอยู่หน้าห้องที่เราทำ
แม่นแม่นเอาร่อนมาเลยปะพี่ ร่อนมาใส่กระถางอ่ะ เครื่องเทียนเราไว้ตรงไหนครับ เครื่องเทียนไว้ข้างหลังข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้าแล้วมันจะเข้าไปได้
เขาจะมาข้างหน้าเด้
มันยากเลย
เอามาใส่กระถางอ่ะคืออันนี้
คุณบอกเอาไว้รอบนอกแล้วบอก
อันนี้ค่ะไปทางใดลุง
ไปโยนลงไอ้ก็ได้ ติดแล้วไปโยนลงไอ้ พอเลย
เอฟซีมาแข็งแรง มันมันแข็งแรงเดียว แต่มันขึ้น
เนื้ออ่างนั่นเลย
เลือกกระถางมา
ลงลงไป ฟาง ฟางมา นี่นี่โอ้โห เออเออ
แปดสิบเมตร อะไร แปดสิบ แปดสิบเมตร
ไม่ใช่อะไรก็
ยี่
มันแค่นี้ไปห่อนี่แปดสิบเกิดมันเฉลี่ยไปดี
ยี่สิบทอน
ฮะ
ยี่สิบทอน
ไปห่อนี่แปดสิบใส่นี่ทอนหนึ่งพอดี เพื่อตัดแปดสิบนี่ไป
ไอ้เจออยู่เลยที่นะ
แต่ว่าโต๊ะของน้ำยังบ่บานไป
ติดเรื่อง
ภาษาต่างประเทศก็
กระเด็ดกระเด็ดเดี๋ยวโอ้ น่า
ไปนะแม่ ไปซื้อท่อกับลูกก่อนทีนี้
ไปชื่อบ่ซื้อท่อบ่
ก็เอายี่สิบเอ็ด
เอายี่สิบสองสองทอนนะ
ผมไม่ทางฟังออกภาษา
ที่นิ่งมาเด้อ
บ่ได้เรียนรู้
มันไม่ได้มีนั่นเด้อมันต่อไป
ได้เปรียบ เจ้าอยาก
ของบ่อก่อนเขาต่อหรือเปล่า
พี่อดิศรนะคะแกตั้งกล้องไว้แกไปเอาน้ำ
ใจเย็นๆแม่มันไม่มีน้
ดูกล้องให้สักครู่ค่ะ
น้ำแก้มาเมื่อเช้านี้แล้วแล้วก็เอา จะไปอาบน้ำอยู่แล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากทุกผลิตภัณฑ์รีอาชามาที่พีลูคินแซนนะคะ แล้วก็ทุกผลิตภัณฑ์ของทีพีสกินนะคะ ก็อย่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ผมยังไม่มีหนังสือมา ต้องไปตาม คนที่ดูบุหรี่เนี่ยก็โอ้เนาะ
ำหนู